สวัสดีครับวันนี้มาเจอกันอีกครั้งนะครับ วันนี้เราก็จะมานะครับแนะนำนะครับสำหรับมือถือจาก dtac นะครับ มือถือ dtac นะครับมือถือฟรีมีอยู่จริงนะครับ เป็นแคมเปญนะครับเพียงย้ายค่ายมา dtac นะครับ รับฟรีมือถือ Samsung Galaxy A02 A02s นะครับ ย้ายมา dtac วันนี้รับมือถือฟรีคุ้มจนต้องบอกต่อนะครับ ทีนี้เราเข้ามาดูเลยนะครับ ย้ายมา dtac วันนี้คุ้มเกินนะครับ อย่างเช่นมือถือ ตัวนี้นะครับก็จะอยู่ที่ ราคา 3,888 บาทนะครับ ตัวนี้จะเป็น dtac ดูแลครบทุกเรื่องมือถือฟรี 1 เดือนนะครับตัวนี้ แล้วก็ สิทธิพิเศษสำหรับย้ายค่ายออนไลน์นะครับท่านผู้ชม เดี๋ยวเราจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนะครับหากใครที่สนใจนะครับ เดี๋ยวเราไปดูรายละเอียดกันเลยนะครับสำหรับ ตัวนี้จะเป็น รับฟรีนะครับ Samsung Galaxy A22 5G นะครับ เงื่อนไขก็เป็นไปตามที่เครือข่ายกำหนดนะครับ ทีนี้ เรามาดูมือถือ ตัวนี้จะเป็น Samsung Galaxy นะครับ A22 5G นะครับ แรม8 กิกนะครับความจุที่228 กิกะไบต์นะครับท่านผู้ชม ทีนี้ถ้าท่านผู้ชมสนใจนะครับ วิธีถ้าเราเข้ามาหน้าเว็บไซต์ตรงนี้แล้วนะครับ อย่าลืมนะลิงก์อยู่ใต้คลิปนะครับ แล้วแต่นะครับว่าใครจะสนใจเรื่องอะไรโทรศัพท์มือถือเครื่องไหนนะครับ แต่ถ้าเป็น Samsung Galaxy A22 5G นะครับ8 กิก แรม8นะครับ ROM 128 กิกะไบต์นะครับ ตัวนี้จะเป็นฟรีนะครับไม่เสียค่าเครื่องนะครับ แล้วก็จะมี Samsung Galaxy A13 นะครับ ตัวนี้จะเป็นแรม4นะครับ ROM 128 กิกะไบต์นะครับตัวนี้ราคาเครื่องอยู่ที่5 บาทนะครับ ถ้าใครสนใจนะครับ สมมุติสนใจ Samsung Galaxy นะครับก็กดคลิกเข้าไปที่ตรงรายละเอียดตรงนี้นะครับ คลิกเข้าไปที่รายละเอียดนะครับ เมื่อคลิกเข้าไปที่รายละเอียดเสร็จแล้วนะครับก็จะเด้งขึ้นมาหน้านี้นะครับ ก็อ่านรายละเอียดสักนิดนึงนะครับ ก็เครื่องจะถูกระงับหากค้างชำระค่าบริการเกิน2รอบบิลติดกันนะครับ เครื่องนี้จะรองรับเฉพาะเครือข่าย dtac นะครับ พอกดเข้ามาก็เลือกเฉดสีนะครับ แล้วก็ ทีนี้ พอเลือกเฉดสีเสร็จแล้วครับให้ท่านผู้ชมมาเลือก นี่เลยนะครับ ก็จะมีราคา0 บาทนะครับ ก็จะมีแพ็กเกจรายเดือนเริ่มต้นที่ 1,499 ค่าบริการรายเดือนล่วงหน้า 2,500 บาทนะครับ แล้วก็จะเป็น0 บาทราคาเครื่องนะครับ แพ็กเกจเริ่มต้นที่ 1,099 บาท แล้วก็ค่าบริการรายเดือนล่วงหน้า 2,000 นะครับ ถ้าท่านผู้ชมกด สนใจตัวไหนนะครับ ก็คลิกตรงนั้นนะครับ จะเป็น Samsung Galaxy A2 เหมือนกันนะครับ แต่ว่าอยู่ที่โปรนะครับ ถ้าเราเลือกราคา ถ้าเราเลือก 990 ก็จะ แพ็กเกจรายเดือนก็จะลดถูกลงนะครับ แล้วก็ ค่าบริการล่วงหน้าก็จะถูกลงนะครับ แล้วก็ ถ้าเป็นราคา 3,000 นะครับ ก็ แพ็กเกจล่วงหน้าก็ จะถูกลงนะครับ ทีนี้เมื่อเรา เลือกเข้ามาแล้ว ผมก็จะเลือก0 บาทนะครับ เป็นแพ็กเกจรายเดือนเริ่มต้นที่ 1,099 บาทนะครับ ตัวนี้นะครับ เมื่อเรากดเลือกเข้าไปแล้วก็จะเด้งขึ้นมาหน้านี้นะครับ ก็เลือกตามความต้องการนะครับ เราก็จะอยู่ที่ แพ็กเกจ 1,000 กับอีก 99 บาทต่อเดือนนะครับ แล้วก็กดเสร็จแล้วนะครับให้ท่านผู้ชมกดเลือกแพ็กเกจเลยครับตรงนี้นะครับ ตัวสีฟ้า กดเลือกแพ็กเกจเข้าไปนะครับ เมื่อกดเลือกแพ็กเกจเข้าไปนะครับ ท่านผู้ชมก็ให้มาติ๊กที่ตรงนี้ ยอมรับเงื่อนไขต่างๆนะครับ จะยาวมากนะครับ เงื่อนไขต้องอ่านให้ครบถ้วนนะครับ เงื่อนไขยาวมากนะครับ ยาวเลยโชว์ไป3หน้าเลยนะครับ ทีนี้เมื่อเราอ่านเงื่อนไขครบเสร็จแล้วนะครับ ตัวนี้ก็จะมีรายละเอียดตัวที่เราเลือกเมื่อสักครู่นะครับ ค่าบริการรายเดือนล่วงหน้ารวมภาษีมูลค่าเพิ่มนะครับ 2,140 นะครับ ค่าบริการล่วงหน้านะครับ จะถูกคืนเป็นส่วนลด 200 บาทจำนวน 10 รอบบินนะครับ ก็คือจะหักส่วนลดจาก ค่าแพ็กเกจรายเดือนของเรานะครับ เมื่ออ่านละเอียดครบถ้วนแล้วนะครับ อันนี้เป็นยอดรวมนะครับสำหรับชำระวันนี้นะครับสำหรับ ค่าเครื่องแล้วก็ทั้งหมดเลยนะครับ เสร็จแล้วกดดำเนินการต่อนะครับ ก็เป็นอันเสร็จสิ้นนะครับ ทีนี้พวกเครื่องต่างๆก็จะมีให้เลือกหลากหลายมากมายนะครับ ท่านผู้ชมก็เข้าไปดูที่ลิงก์ได้เลยลิงก์อยู่ใต้คลิปนะครับ ถ้าสนใจเครื่อง0 บาทนะครับ ก็กดเข้าไปได้เลยนะครับ เครื่อง0 บาท แล้วแต่เราจะเลือกนะครับ อยู่ที่เรากำหนดนะครับ โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ใครสนใจก็เข้าไปที่ลิงก์ใต้คลิปได้เลยนะครับ อย่าลืมนะครับ อย่าลืมกดติดตามแล้วก็อย่าลืมกดลูกกระดิ่งด้วยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ